I'm back, you know that I never left. I got tracks and some music that you never guess. I don't slack, don't lose, learn your lesson yet. When I get to choose what I do, I'm like a weapon, I'm not sharp as many, but got heart. I'm ready to change scars to envy, to win large and plenty. I like to play fast, never change back. Calling, calling out, I'll pay back, cause I'm great at that, oh. You cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับเซลบีนะคะ อยู่กันที่ช่องชาวเปรูพาดูรถ Channel อ่าวันนี้บีมีหนึ่งคันมานำเสนอนะคะ เป็น Toyota Hilux Revo นะคะ คันนี้เป็นตัว E นะคะ เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย นะคะ นี่คันนี้เป็นตัวรองท็อปนะทุกคน นี่เดี๋ยวเราเดี๋ยวบีพามาดูนะคะว่าคันนี้ Revo คันนี้น่าใช้งานแค่ไหน แล้วก็รูปลักษณ์ของเขาเนี่ยสะดุดตาแค่ไหนกันนะคะอ่ะมาเดี๋ยวเราได้ไล่มาดูเลยนะคะ นี่คันนี้กระจังหน้าก็เป็นแบบว่าโครเมียมนะคะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะรังผึ้งอะไรประมาณนี้นะคะ นี่แล้วก็ตัดกับสีดำนะคะ สีโครเมียมตัดกับสีดำนะคะ สวยมากๆเลย แล้วก็ไฟของเขานะคะ จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์อยู่ในโคมนะคะ แล้วก็มีนี่ไฟ แอล อี ดี นะคะโอ้โหอยู่ในโคมแบบว่าใหญ่ๆโตๆนี่มีโลโก้ Hilux ตรงนี้ด้วยอ่าคันนี้นะคะเป็นเดิมนะคะ เดิมสนิทจากโรงงานไปเลย แล้วก็ในส่วนของแม็กนะคะ ถ้าใครอยากได้แม็กจัดทรงหล่อๆมาเดี๋ยวบีจัดให้เลยนะคะ แคปไลฟ์นี้หรือว่าแคปหน้า YouTube หน้านี้มาเท่านั้นนะคะนี่เดี๋ยวบีจัดแม็กให้หล่อๆอ่ะออปชั่นคันนี้ก็ไฟเลี้ยวไปกระจกนี้มีบันไดข้างมาให้ด้วยคันนี้คือเหมาะกับการใช้งานมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าครบอีกหนึ่งคันนะคะ น่าสนใจ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่าว่าคันนี้มีออปชั่นอะไรน่าสนใจ แล้วก็น่าใช้งานขนาดไหนนะคะมาเดี๋ยวเรามาไปดูเดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยอ่าเปิดเข้ามาโอ้โหคันนี้คือสีดำสีดำสนิทไปเลยนะคะคันนี้โอ้โหพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันด้วยนี่หน้าจอเจ็ดนิ้วกันไปเลยนะคะ นี่คันนี้นี่คันนี้ก็คือเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าจากโรงงานนะคะ เดินเส้นด้วยด้ายสีขาวนะคะ ถือว่าเรียบหรูดูแพงแล้วก็สวยมากๆเลยอ่าคันนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันไปเลยนะคะ ทุกคน นี่คันนี้ลูกเล่นเขามีข้างหลังมาให้ด้วยอ่ะให้ดูว่ามันคืออะไร นี่เราสามารถเก็บเก็บอะไรเก็บอุปกรณ์ใด ๆ ไว้ตรงนี้ได้ด้วยนะ นี่อ่ะเป็นเป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ที่แบบว่าโอ้โห การใช้งานก็คือคุ้มทุกอนูอยู่นะคันนี้อ่ะใครสนใจคันนี้นะคะ ขายเพียงแค่ ห้า สนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะทุกคนอ่ะคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะคันนี้นะคะ Toyota Hilux Revo นะคะปี สองพันสิบเจ็ด จดใช้งานปี สองพันสิบแปด นะคะนี่คันนี้คือน่าจับจองเป็นเจ้าของมากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวพี่พามาชมห้องเครื่องกันดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยเขามีเครื่องเยิ้มไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าหัวน็อตน่ะรอยอาร์ครอยมาร์กต่างๆยังอยู่ไหมนะคะมาเดี๋ยวเราตามมาดูกันเลย อ่ะคันนี้นะคะห้องเครื่องคือยังใหม่นะคะห้องเครื่องยังสวยมากๆเลยนี่คันนี้หนึ่งเลยมีเบรก เอ บี เอส มาด้วยนะคะ Prerunner คันนี้นะคะมีเบรก เอ บี เอส มาให้ด้วยนะคะนี่ Revo คันนี้อ่านี่นี่มีบัตรประชาชนนะคะแผ่นเพจนะคะแผ่นเพจยังอยู่นะคะหลายๆคนเขาก็จะเรียกว่าแบบบัตรประชาชนรถนะคะอันนี้ก็คือแผ่นเพจยังอยู่นะคะตรงกับสำเนาหน้าเล่มนะทุกคนนี่แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนี่รอยน็อตก็ยังไม่มีขันนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเหรียญบาทรอยอาร์คเลยอะไรกันหน่อยนี่เหรียญบาทเขาก็ยังอยู่นะนี่เม็ดอาร์คจากโรงงานก็ยังอยู่นะทุกคนคันนี้สบายใจได้นะคันนี้ไม่เคยมีประสบการณ์ชนหนักจมน้ำหรือว่าไฟไหม้ใดๆมาก็แล้วแต่โครงสร้างยังเป็นเดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะคันนี้นะคะได้เดิมเดิมจากโรงงานสีเดิมแม็กเดิมนะคะใครชอบรถเดิมๆแนะนำเป็นคันนี้เลยผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งหมื่น บาทตลอดอายุสัญญาเท่านั้นนะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นจองรถเพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเองทุกคนปกติจองอยู่ หนึ่งพัน นะคะนี่เดือนนี้เท่านั้นนะคะเดือนก่อนปีใหม่จองรถเพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็สามารถมีสิทธิ์เป็นเจ้าของคันนี้ได้แล้วนะคะทุกคนอ่ะถ้าใครสนใจคันนี้นะคะติดต่อกับบีโดยตรงได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด เก้า สาม เจ็ด ห้า สี่ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะคะหรือว่าจะติดต่อมาที่ช่องชาวเปรูพาดูรถก็ได้นะคะก็จะมีสาระข่าวสารดีๆนะคะหรือว่ามีอีกหนึ่งช่องทางคือรถมือสองระยองปลวกแดงนะคะเป็นช่องทาง Facebook นะคะสามารถทักติดต่อสอบถามกันได้เลยมีแอดมินคอยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปเลยอ่าสำหรับวันนี้นะคะบีขออนุญาตลาไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะมีแอดมินคอยอัปเดตนะคะในช่องชาวเปรูพาดูรถว่ามีรถสวยๆเข้าใหม่อีกไหมนะคะฝากติดตามแล้วก็รอชมนะคะฝากกดติดตามกด subscribe ให้ช่องชาวเปรูพาดูรถของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
สำหรับใครที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม เรามีบริการทาง ไลน์ แอดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพียงเข้าไปที่ ไลน์ แอดพิมพ์แอดข้างหน้าตามด้วย อัมโฮมคาร์ มีแอดมินคอยบริการลูกค้าอยู่นะคะ